สวัสดีค่ะนิดหน่อย Channel นะคะ ตอนนี้นิดหน่อย Channel อยู่ที่บ้านตะมุงนะคะอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ มาตามตัวเลขเด็ดๆให้กับ FC นะคะ
ครับจับเอาเองเลขเด่นบางทีก็มาสองตัวบางทีก็มา สามตัวงวดที่แล้วก็มาเกือบครบหกตัว
โอ้ค
ค่ะ
<laughs> นั่นแหละมาเกือบหกตัวเลยแต่มันสลับที่กัน
รับผม
ก็ไปจับเอาใครมีหลักอะไรก็จับเอาก็เอาไว้ โค้งสุดท้ายถึงจะจับอีกทีหนึ่งให้
ค่ะ
ทุกท่านได้รู้กัน อันนี้เป็นเลขคำนวณครับเป็นเลขคำนวณก็มีแค่นี้นะครับ ก็เข้าทุกงวด
สูตรอาจารย์เลยใช่ไหมคะ
ครับสูตรผมเองครับ
สูตรอาจารย์หกตัว
ครับผมสูตรผมเองอันนี้
อืม
มันจะมาสามตัวสองตัวทุกงวดครับ แต่ก็วันโค้งสุดท้ายถึงจะมาจับหลัก อันนี้เป็นเลขนิมิต เลขนิมิต
โอ้นิมิตอ๋อนิมิตแล้ว
ครับ ครับ อันนี้เป็นเลขนิมิตเมื่อคืน
เมื่อคืนในโบเอง
ครับ
นิมิตต่อ
อ๋อ
ผมมันเป็นเลข
งวด
ต่องวด
นิมิต ครับผม
759486
ครับนั่นนะครับ ตัวเด่นก็8กับ7ครับ
ค่ะ
ครับ
นิมิตถึงหลวงปู่สวงนิมิตถึงใคร
นิมิตเจ้าที่เจ้าทางที่นั่นนะครับ
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เลยบอก
ครับ
ที่
อ๋อ
ผมที่
เขาโต๊ะเหรอคะอาจารย์
ที่เขาโต๊ะ
ครับที่เขาโต๊ะเพราะเขามาเพราะเราไปช่วยสร้างเจ้าที่เจ้าทางเขาก็เลยมาหา มาอยากให้มีโชคมีลาภให้ช่วยสร้างให้เสร็จ
อ๋อ ครับ
วันที่15นี่จะสร้างท้าวมหาพรหมชินปัญจระ นะจะสร้างที่นั่น ก็เลยท่านก็มาบอกมานั่งมาหาเมื่อคืนก็เอาไปพิจารณาดูอันนี้เป็นเลข ข้างล่างสองตัวท้าย
ครับ
ครับของรัฐบาลครับรัฐบาลก็เอาไปลองดูนะ <laughs> ลองดูครับเผื่อยังไงก็วันสุดท้ายนู่นครับ
ค่ะ โค้งสุดท้าย
ถึงจะจับอีกครับ
โค้งสุดท้ายตามอาจารย์อีกรอบหนึ่งเนาะ
ครับผมครับโค้งสุดท้ายก็อีกทีหนึ่งอันนี้ก็เป็นแนวทางเอาไป
ค่ะ
ใส่กระเป๋าไว้ก่อน <laughs> ใส่กระเป๋า
ค่ะ
ครับลองดูเนาะจับพระอาจารย์จับให้แบบไหนครับแบบนี้ถ้าจับสมมติอาจารย์ชอบนะ
ครับ ครับผม
ถ้าจับ
ถ้าจับก็คือแบบนี้เลยครับ ผมจับไว้แล้วเนี่ย
เอาจับไปแล้ว
อันนี้ล่าง
ครับครับเนี่ยจับไว้แล้วครับ ก็เพียงแต่ขยับครับ
อ๋อ
ขยับนี่มานี่ก็ได้ หรือขยับนี่มานี่ก็ได้
จับคู่เอาเองใช่ไหมคะ
ครับ
จับ
อืม
ใคร
นั่นนะ
โคเอง
จับคู่เอา
ชอบ
ครับ
เองเนาะ
อ๋อ
ใครชอบตัวไหนก็จับ
แล้วก็จะขยับเอาเองก็ได้ครับขยับเอาเอง
เลือกเอา ไขว้เอา
อันนี้เป็นเลขล่าง เลขล่าง
เลขล่างอัน
ค่ะ
ครับ
นี้ล่าง
ล่างอย่างเดียวใช่ไหมคะอาจารย์
ครับอันนี้ล่างอย่างเดียวครับ อันนี้ก็คือเลขบน
สูตรอาจารย์ไม่เคย
เลขบน
บน
พลาด
นี่เลขบนครับจับไว้แล้ว7 กับ8ตัวเด่น
อ๋ออันนี้คือจับไปแล้ว อ๋อ 7 กับ
ค่ะ
ครับ
8ตัวเด่น
ครับ แต่ว่าเอาไว้วันโค้งสุดท้ายอีกทีหนึ่งอันนี้เจ้าที่เจ้าทางเขาโต๊ะมาบอก
ค่ะ อืม
อืม
เพื่อก็บอกว่าจะให้ช่วยทำบุญทำบุญสร้างนู่นสร้างนี่ที่วัดนั่นนะ
ครับ
จ้ะ
ก็เลยท่านมานิมิตให้เห็นทุกคืนครับเมื่อคืนก็มา
อ๋อ เห็นเป็นยังไงคะบ้างคะอาจารย์เวลาเห็นแล้วเห็นเป็นยังไงคะ
นะครับ อาจจะเป็นทางนิมิตครับเห็นทางนิมิตมานั่งคุยกันบอกเรื่องโชคลาภนะครับให้ช่วยสร้างช่วยนู่นก็เขาบอกเดี๋ยวจะไปหามาให้
ตากับยาย อืม
ไปหาตัวเลขไปหาไปทั่วเนี่ยตรงไหนเขาเก่งเขาก็ไปหามาให้ที่นั่น
อืม อืม
ก็ชื่อที่นั่นก็เป็นอะไรปู่โต๊ะเนาะปู่
อ๋อ
ค่ะ
โต๊ะ
ปูโต๊ะอ๋อ
โฟโต้
ครับที่นั่น
ปูโต๊ะวัดป่าเขาโต๊ะปูโต๊ะอ๋อ
ครับ นั่นนะวัดป่าเขาโต๊ะ ท่านก็ให้แม่นครับให้แม่นเหมือนงวดที่แล้วให้6ตัวเลยเห็นไหม
จ้ะ
หมด
<laughs> 6
เออ
แล้วหกตัวเลยใช่ไหม
ตัว ครับ 6ตัวเลยครับงวดที่แล้วให้6ตัวเลย
จริงๆให้หกตัวจริง
มีเขียนไว้ไหมฮะตัวไหนบ้างอาจารย์ทั้งหกตัว
งวดที่แล้วจำไม่ได้ครับ
อยู่ในสมุด
อ๋อ
อยู่
อยู่ใน
อะ
ในสมุดครับ
สมุดเนาะแต่หกตัวจริงๆด้วยนะเห็นเขาว่านะ
ครับ ครับ อันนี้เป็นเลขคำนวณนะอันนี้ก็ไม่เคยพลาดเหมือนกันครับไม่เคย
อันนี้คำนวณ
อืม
พลาด <laughs> เป็นเลขคำนวณ
เลขคำนวณ
คำนวณนี่ก็คือ ให้แบบนี้เลยใช่ไหมคะ
อาจจะ ครับผมจะมาอย่างนี้แล้วทีนี้เราก็ไปจับหลักเอา
อ๋อจับหลักเอาอืม
จับสลับเอาครับสลับเอาครับสลับเอาอันนี้ก็งวดที่แล้วก็ได้3
ค่ะ
4 2 6 5
ค่ะ
โอ้
ก็มา
ใช่ใช่
34265 อ๋อ
แล้วเอา 8เติมก็มา6ตัวเลยพอดี
ค่ะ
หกตัวเลยพอดีอ๋
จ้า
<laughs> 6ตัวเลยนั่นนะมาอย่างนี้อันนี้เป็นเลขเขาโต๊ะเอาเป็นเลขคำนวณเลขคำนวณ
อ อืม
คำนวณจ้ะ
ครับ สูตรนี้ก็มีคนมาเรียนเอาเยอะสมัยก่อนนะเรียนเอาไปเยอะเอาไปออก
อืม
สื่อออก ซองขายก็มีสมัย
นี่น่ะ
อืม
ก่อนครับ
อ๋อ
ก็อาจารย์อ้วนก็เคยมาเอาสูตรนี้ไปครับ
อ๋
ค่ะ
เดี๋ยวนี้คงจะไม่อยู่แล้วมั้ง
อ สูตรนี้ไม่เคยพลาดแล้วเนาะ
ครับก็
ไม่เคยพลาด
ค่ะ
ถ้าไม่เข้าก็คือ2ตัวต้องมาแน่นอนครับ
ค่ะ
ค่ะ
2ตัว
มาตลอด
ครับหลังจากเลขออกปุ๊บเนี่ยจะคำนวณได้เลย
ครับผมได้เลยครับจับหลักคำนวณเลย
ไม่ต้องรอ
ไม่ต้องรอครับออกเดี๋ยวนั้นคำนวณเดี๋ยวนั้นเลย
อ๋อ
ครับแป๊บเดียวได้ทันทีเลยแล้วจะรู้ตัวเด่นตัวไหนมาเราก็จะรู้
ได้ทันที
ครับมาประกอบกับเลขนิมิตเลขฝันเลขอะไร
อืม
ถ้ามันมีในนี้ก็ก็อันว่ามาแน่นอนถ้าเลขนิมิต จะเห็นทุกคืนทุกคืนก็อันว่าเลขนั้นอยู่ทันทีเลย
ครับ
ก็เหมือนงวดที่แล้ว6ไม่อยู่เดี๋ยวก็6เดี๋ยวก็6มาอย่างนั้น <laughs> ก็เลยจับ
ค่ะ
อ๋อ
จุดเอา6ครับ
จับเอาเลย
ครับผม6วิ่ง6งวดที่แล้วให้วิ่ง6
ครับ
ครับงวดที่แล้ว6กับ5แต่ว่าเด่นคือ6งวดที่แล้วครับ
ครับเห็นว่าอาจารย์เดินตามสายหลวงปู่สวงเนื่องจากถูกเลขมาตลอดไม่เคยพลาดเลยตลอด
ครับไม่เคยพลาดก็สร้างสารพัดสร้างครับสร้างทุกที่ครับสร้างทุกที่ ก็ไปสร้างหนองอีหลงยังชุมน้อยก็มีครับนั่นเหรียญรุ่นแรกไอ้หลานมันเอามาให้ดูตะกี้ปี 33รุ่นแรก
อืม อ๋อ คือสร้างตลอดเลย
ครับสร้างไปตลอด
สร้างเรียนแล้วก็มาสร้างวัดต่อ
สร้างวัด ครับประกอบถ้าเราไม่มีนั่นเราก็สร้างไม่ได้ครับ
อ๋อเราก็ต้องสร้างวัดด้วย
เพราะ ครับผมบางทีเราก็ขาดทุนมี <laughs> ล้วงกระเป๋าตัวเองก็มีสร้างเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
บุญกุศลเราไม่เกี่ยงอยู่แล้ว
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ครับนั่นนะชักชวนคนทำบุญไม่มีบาปครับมีแต่บุญได้บุญอย่างเดียวแม้จะได้น้อยได้มากก็ช่วยกัน10
ค่ะ ค่ะ
บาท20 บาทครับสมัยก่อน
ครับแล้วที่นี่อาจารย์จะสร้างอะไรที่บ้านตระมูง
ทำ ที่นี่ที่บ้านตระมูงผมจะสร้างกุฏิให้พระครับด้านนู้นครับ
อ๋อกุฏิให้พระ ครับผม
กุฏิด้านนู้นยังไม่มีกุฏิให้พระอาศัยอยู่จำพรรษา
อ๋อ
อืมค่ะ
พระท่านนอนจำอยู่ในศาลาครับนั่นนะแต่วันที่10นี่ก็จะมาสร้างห้องน้ำครับสร้าง
อ๋อ ศาลา อืม
ค่ะ
ห้องน้ำฝั่งนู้นครับฝั่งนู้น
อ๋อฝั่งนู้นจะมาสร้างห้องน้ำแต่กุฏิยังไม่มียังไม่ได้
ครับวันที่ 10ครับวันที่ 10กุฏิยังครับกุฏิก็หลวงปู่ให้โชคให้ลาภก็ ที่ได้โชคได้ลาภกันก็ช่วยกันครับช่วยกันสร้างให้พระได้อยู่
จะใช้งบประมาณเท่าไหร่อาจารย์กุฏิคิดว่าน่าจะ
อันนี้เราไม่รู้ครับงบ
คิดว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่คะประมาณ
ประมาณ
มันหลังหนึ่งก็ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วแต่ช่างเขาจะตีราคาครับ
อืม
ตีราคาหลังหนึ่งกุฏิหลังหนึ่งมันเท่าไหร่พอเฉพาะที่พระได้อยู่แต่ละหลังละหลังนะครับ
อ๋อองค์ละหลังเนาะ
ค่ะ
ครับเหมือน
เอาพออยู่ได้เนาะ
ครับประมาณนั้นนะ
ก็อยู่ประมาณ30,000เนาะสี่
ค่ะ ประมาณ 30,000 ได้
30,000
สามหมื่น
ไหมคะ
30,000 40,000ประมาณนี้นะครับ
ได้เนาะ
ค่ะ
ครับประมาณ
30,000 กว่า
ประมาณนั่นนะ
ค่ะ
40,000 บาทเนาะ
30,000 40,000 เหมือนวัดโคแก้วเนี่ยนะโคแก้วก็ทำ
อ๋อ
30,000 30,000 หลัง
สามหมื่นสามหมื่นอาจจะค่าช่างนิดหนึ่งเนาะเพราะว่าช่างทุกวันนี้แพง
ครับ ครับนั่นนะค่าช่างค่าอะไรบ้างก็ช่วยกันไปครับชาวบ้านบ้างเขาถูกเขามีโชคมีลาภเขาก็ช่วยเองนะครับใครทำบุญก็ได้บุญเนี่ย
ครับ
งวดเมื่อกี้ที่บ้านตะมูงถูกเยอะไหมคะอาจารย์
ค่ะ
โอ้เยอะครับเยอะ
ชาวบ้าน
ครับถูกเยอะเหมือนกันแต่ว่ามันถูก2ตัว
ค่ะ
ครับถูกก็ทุกคนนั่นฮะ
อืม ค่ะ
ถูก ทุกคนคนที่ไม่เคยถูกก็ถูก
อืม
ครับนั่นนะ
โอ้ได้เลขจากตัวไหน
มา
ก็ที่ปูนี่แหละครับ
โอ้ที่ปู่ประทับร่างด้วย
ครับที่ปูนี่ครับที่นี่นะครับ
อ๋อ
ก็ปูท่านให้โชคให้ลาภ
ท่านเขียนให้เลยเนาะ
ครับก็เห็นจะจะเนี่ยนะครับ
อืม
ก็ลูกหลานก็ดีใจกัน <laughs> ดีใจกันเยอะก็มีโชคมีลาภกันก็ชุดนี้ก็คงจะมีอีกครับ
วันนี้มาเอาอีกใช่ไหมวันนี้
ค่ะ
ครับวันนี้มาเอาอีกแล้วก็จะสร้างกุฏิเลยถ้างวดนี้ถูกจะให้ลูกหลานบ้านตะมูงหรือที่ที่อื่นมาช่วย ครับ
ค่ะ
ครับ
มาช่วยสร้างกุฏิให้พระได้อาศัยอยู่ครับพระยังไม่มีที่จะอยู่ก็อันนี้แหละครับ
ครับ อ๋อ
เผื่อมีโชคมีลาภกันทุกๆคนครับนั่นนะครับ
ครับอ๋อ FC ท่านใดที่อยากจะ
ครับ
ร่วมสร้างกุฏิเนาะก็
รวมสร้างกุฏิพระ
อาจารย์มีเบอร์โทรไหม
มีอยู่มีครับ
เอาขอเบอร์โทรโชว์นิดหนึ่งนะครับท่านใด
อ่า
แล้วก็ให้โอนเข้าบัญชี
อันนี้เลยค่ะ
อ๋อครับนี่นะครับ
นี่ค่ะ
ฝั่งไหนครับเนี่ยอ๋อฝั่งนี้นะครับ
ทางนี้ค่ะ
ครับเบอร์โทรผมอยู่ในนี่ไหม
อืม เดี๋ยวขอ
ไม่ค่ะจะมีหมายเลขบัญชีของอาจารย์อยู่ค่ะแล้วก็เบอร์โทรของทีมงานเนาะ
อ๋อมีหมายเลขบัญชี อ๋อ ครับ
ติดต่อได้โดยตรงเลยค่ะ
ไอ้ตัวนี้ อ๋ออ่ะอันนี้ก็ได้อ่ะ
ค่ะ
ครับ
โอเคอ่ะเอาทีมงานเรา
นี่ค่ะ
ครับ
ก็ได้เนาะอ่ะรับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็
นั่นนะได้เหมือนกันแหละครับ
ทีมงานแล้วก็เป็นหมายเล
เราจะเป็นหมายเลข
ข
หมายเลข
สะพานบุญ
สะพานบุญนะ
บัญชี
ครับสะพานบุญ
คะ ค่ะ
บัญชีของ
หมายเลขเป็นของอาจารย์สมจิตค่ะ
อาจารย์สมจิต
ครับ
อืม
นั่นแหละก็ร่วมสร้างช่วยกัน
อาจารย์สมจิตวงคำหาร
ค่ะติดต่อสอบถามจากทีมงาน
ครับ
ร่วมบุญสร้าง
เราได้เลยค่ะ
ครับ
กุฏิพระ
ครับ
รวมบุญสร้างกุฏิพระอาจารย์สมจิตเนาะที่บ้านตระมง
5 บาท 10 บาท
บ้านตามู
คนละ5 บาท 10 บาทจ้ะ
ครับ
สำหรับผู้ที่ได้โชคได้ลาภจากอาจารย์เนาะ
ครับ
ค่ะ
อืมครับเดี๋ยวโอนเข้าของอาจารย์สมจิตแล้วก็
เดี๋ยวโอนเข้าบัญชีอาจารย์โดยตรงเลยจ้ะ
จะมีรายชื่อนะครับให้ แอดมินของเราจดรายชื่อไว้นะครับว่าจะ
เราก็จะจดรายชื่อแล้วก็จะประกาศเนาะ
บริจาคมาเท่าไหร่เนาะ
จ้ะ
ครับผม
เผื่อเขาจะได้ยกดวงให้เขา
เขา
ครับ
นะครับ
จะได้เอาขึ้นว่าวให้นะคะสำหร
ครับครับ
ยกดวง
ับรายชื่อที่ผู้ที่แอดมินที่ร่วมสร้างกุฏิพระเราก็จะจดรายชื่อไว้แล้วก็มาขึ้นว่าวขึ้นดวงนะคะให้กับ FC ทุกท่านจ้ะ
ครับ
นะครับอ่ะ ในส่วน
ไม่ทันไม่ทันค่ะเอาใหม่ค่ะ
อืม
<chuckles>
เอาต่อเลยครับนี่